Welcome to บ้านทุ่งกร่าง School.
ที่นี่โรงเรียนบ้านทุ่งกร่าง แหล่งเรียนรู้คู่ท้องถิ่น สร้างเด็กดี มีคุณธรรม
และมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีทักษะชีวิต สู่อนาคตที่ยั่งยืน
โรงเรียนบ้านทุ่งกร่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลทับไซ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี บนเนื้อที่ทั้งหมด เก้าสิบสอง ไร่
โรงเรียนบ้านทุ่งกร่างเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ประกอบด้วยผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบ คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ประกอบด้วย อนุบาลจำนวน สิบแปด คน และประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางบุษบาเหมะวิสัน
วิสัยทัศน์โรงเรียน สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจความสะอาด มารยาทดี มีจิตสาธารณะ เรียนดี มีความสุข
ค่านิยมโรงเรียน มีจิตอาสา รักษาวินัย ใส่ใจคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนรู้คุณค่าพืชเศรษฐกิจในท้องถิ่น
คำขวัญประจำโรงเรียนคือ รู้หน้าที่ มีน้ำใจ ใฝ่ศึกษา พัฒนาท้องถิ่น สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองแดง
โรงเรียนบ้านทุ่งกร่างไม่ได้มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนในด้านวิชาการเพียงอย่างเดียวนะคะ โรงเรียนของเรายังพัฒนาเด็กๆ ตามศักยภาพของนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ
เราพร้อมส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนทุกคน ให้ก้าวทันต่อโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ช่วยทำให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็นและเรียนรู้อย่างมีความสุข
เรามุ่งเน้นบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพื่อพัฒนาโรงเรียนและนักเรียนอยู่เสมอ
เบื้องหลังโรงเรียนที่เข้มแข็ง มีผู้บริหารและคณะครูทุกท่านที่พัฒนาศักยภาพของตัวเองอยู่เสมอ
สภาพแวดล้อมที่ดีส่งผลต่อการเรียนรู้ เราดูแลสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีความสะอาด ปลอดภัย น่าเรียน และพร้อมสนับสนุนทุกกิจกรรมในโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนบ้านทุ่งกร่าง จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการส่งเสริมสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความสะอาด ปลอดภัย มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาการเรียนการสอน มีสื่อการสอนที่หลากหลายและทันสมัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน เช่น ห้องสมุด ห้องสังคมศึกษา ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์
มีสนามกีฬาที่น่าเล่นสุดๆ และมีอุปกรณ์กีฬาที่ครบครัน
มีสวนเศรษฐกิจพอเพียงที่ส่งเสริมทักษะชีวิตผู้เรียน มีสวนกระวานเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ซึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งกร่าง ได้นำไปต่อยอดเพื่อสร้างคุณค่าให้กับท้องถิ่น เช่น การสร้างผลิตภัณฑ์จากกระวาน การโปรโมทในรูปแบบของภาพยนตร์สั้น จนได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจกลับมา โรงเรียนบ้านทุ่งกร่าง มีการสนับสนุนส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ด้านดนตรี กีฬา การแข่งขันทักษะทางวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งกร่าง มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป